สถานีตำรวจภูธรเชียงคำจังหวัดพะเยา ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามนโยบายการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน หรือโครงการ Stronger Together สถานีตำรวจภูธรเชียงคำจังหวัดพะเยา นำโดย
พันตำรวจเอกถนัดชุ่มมโนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเชียงคำ พันตำรวจโทยงยุทธกุลธรรองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเชียงคำ
ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการ สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล สถานีตำรวจภูธรเชียงคำภายใต้การนำทีมของ
พันตำรวจตรีดอนทิวงศ์สารวัตรป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรเชียงคำ
ศูนย์ไปกับสิบกว่าล้าน ส่วนใหญ่รักของมันก็ไม่ประมาณเนี้ยนะครับแต่วันนี้นะครับขอบคุณครับคนใดแล้วเนาะครับอันนี้กันละลักกันมีสิบแปดหัวข้อละนะครับทีมวิทยาทีนะครับ ครับทรัพย์จะได้ครับก็คือหวังอยากจะได้เงินนะครับ หวังอยากได้เงินต่อเงินรวบเป็นเอาเงินมาหล่อนะครับ เซ็กสินค้าปลอมออกนะครับสินค้าที่ต้องฟรีออเดอร์ปลอมบัญชีเป็นห้างเป็นร้านค้านะครับ นี่คือหลอกสินค้าก็คือผู้ขายโพสต์ขายสินค้าลงบนออนไลน์ในเฟซเนาะ ผู้ซื้อสนใจสินค้าติดต่อเข้าไปสั่งซื้อเราจะรับเงิน ผู้ซื้อสินค้าได้มาได้รับสินค้าหรือรับสินค้าผลทบการปีศาจนะครับ
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างต่างๆของอ้างว่าข้างค่าปรับจราจรของ นะครับอ้างว่าข้างอับราบัตรเครดิตจำจำนวนเงินจำนวนมากความอ้างความผิดเกี่ยวกับเปิดบัญชีม้านะครับ อ้างเคสประกันโควิดเป็น
ผู้ทำไม่ใช่เกี่ยวกับการฟอกเงินหรือว่าคดียาเสพติดจะต้องถูกยึดทรัพย์นะครับห้าร้อยสิบแปดหมายจับซื้อขายบัญชีม้านะครับที่เขาบอกเปิดได้แต่เขาเป็นธุระจัดหามาถ้ารวบรวมแล้วว่าหัวประธานพรรวบรวมห้าหกคนเปิด อันนี้ถือเป็นธุระจัดหา แต่หมู่เขาเนี่ยเป็นคนเปิดบัญชีม้าในข้อถึงในงานจังหวัด จะจะปลอดภัยในกรณีที่ว่าจะเข้าไป ทำงานนะครับ วันนี้บัญชีม้าเนาะที่ทางตอน